สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้ก็มีผู้เข้ามาร่วมรายการนะ FC แฟนช่องคงจำได้นะ พ่อสำเนียงนะ อันดับหนึ่งต้นๆ ของนักคำนวณอำเภอเพ็ญนะ ตั้งแต่ออกคลิปมาได้ 6-7 ปีท่านก็ยังอยู่นะ หายไปสักครู่สักพักหนึ่งเนี่ย ก็ท่านเจ็บป่วยนะ ตอนนี้ก็หายแล้วมาออกคลิปได้แล้วนะ ตัวเลขของท่านยังเข้าเหมือนเดิมนะครับผมงวดที่แล้ว 853 863 ตัวรองนะ ท่านจัดหนักที่ 853 นะ หนักขนาดไหนนะ 200 คูณ 200 ไปเลยว่าอย่างนั้น แต่ตัวรองนะ ท่านก็ไม่ได้จัดเลยนะ 263 มาออก 263 ไม่บอกว่าเสียดายเลขล่างยังเข้าอีกนะ ให้2กับ 2 กับ 4 มาตัว งวดที่แล้วนะเอางวดนี้ให้ตัวไหน ตามชมนะ เดี๋ยวไปพบกับพ่อสำเนียงก่อนนะครับผม ครับ สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ยดีใจหลายวันนี้
ครับ
พ่อสำเนียงนะ มาสตูดิโอใหม่ ได้ยินข่าวว่าบ่สบายหลายเดือนเนาะ
โอ
ตา
้
ปีหนึ่งบ่เฮ้อหรือสอง
สองต้นตัว2 ปี
2 ปี
ครับ
ที่ FC แฟนช่องไม่เห็นหน้า
ครับ
ช่องน้ำเชียก็บ่ได้ออกกันเนาะ
ครับ
2 ปีเนี่ย
ครับบ่ได้ออกแค่สองเลย2 ปี
<laughs> แต่ว่าไปอยู่โรงพยาบาล
เพื่อ นอนโรงพยาบาล4 เดือนเต็มๆครับ4 เดือนเต็มๆเลยที่นอนโรงพยาบาล
สุดท้ายหมอวินิจฉัยว่าเป็นอย่าง
หมอวิจัยว่าลิ้นปี่หัวใจรั่ว
ผ่าตัด
ผ่าตัดอย่างที่เศร้า
โอ
ที่แรก้เพิ่นว่าเป็นโรคไตวายคนข้างนอกว่าเป็นโรคไตวายมันบ่แม่นเพิ่นวิจัยออกมาแล้วว่าลิ้นปี่หัวใจรั่ว ลิ้นปี่หัวใจรั่วตัวนี้มันสิเฮ็ดให้เมื่อย เมื่อยลงอย่างทันหันเลย หันใจบ่อิ่มพร้อมเจ็บหัวใจพร้อมสามอย่างประกอบกัน
โอ
เมื่อเลย้สิใจจะขาดมันเลยเมื่อยแห้งหลาย
กินข้าวได้บ่
แต่ตอนนี้กินบ่ได้เดี๋ยวนี้กินได้คือเก่าแล้ว
อ๋อแต่ก่อนกินบ่ได้
บ่
ซ้อนนึงก็กินเข้าไปแน่นเลย
ได้เลย
โอ้โรคหัวใจนี่เป็นซี่เนาะ
โรคหัวใจเป็นที่ความเมื่อยของมันสิเต็มร้อยเลยไป
เมื่อยลงว่าแบบว่าแบบลงเลย
เมื่อยยังบ่มีไหวเลยหาเนี่ยเปรียบเทียบบ่ได้
กำลังวังชาหายไปเบิด
ยกแขนบ่ขึ้นยกขาบ่ขึ้น
อ้าวผ่าตัดเบิ่งยกผ่าตัดให้เบิ่งดู ผ่าทรวงอกเลยบ่ตา หื้อขึ้นรถตา โอ
นี่ครับ
้
ผ่าตัดจากตรงนี้ลงมาเลย
จากคอหอยลงมาเลยผ่าตัดทรวงอกนะครับผม
ลงมา หอดใจบือมาครับ
หอดสะดือเพิ่นก็แหวกออกที่ตัวไปเดี๋ยวหมอ
แม่ออกคือกบเนี่ยครับ
บานี้ไปเปลี่ยนลิ้นหัวใจ
หมอเปลี่ยนออกให้
เปลี่ยนจากลิ้นตามันมีสี่ลิ้นนี่
จากเดี๋ยวของพวกจากคือกันแต่ว่าเพิ่นว่าเปลี่ยนออกหัวก็ลิ้นปีหัวใจของตาเอาออกนี้แล้วเพิ่นว่า
วันนี้ตอนเพิ่นเปลี่ยนหูเมือคิงบ่
เอา บ่ครับบ่เมื่อเลย มิดซีรีเลย แต่หรือยังบ่จัก
บ่ฝันไปบ่
บ่ฝันบ่ยังเลยบ่จักเพิ่นว่ายาสูบยามใดบ่จัก
มิดไปเลย
มิดไปเลย ซีรีเลยบ่จักยังเลย
<laughs> บ่ฝันเห็นเลขจากโตบ่
บ่เห็นจักแนวเลยมิด ว่านี่ตอนเขาผ้านี่อัน8 นาฬิกา 2 โมงเช้า
2 โมงเช้า
2 โมงเช้าขึ้นเตียงอยู่รอไปหาหมอค่า ไป มีคนหมอเนี่ย7-8 คนนำกันที่เฮ็ดเฮา เพิ่นก็ยืนซุ่มกันเป็นเด็กน้อยวัยรุ่นดอกประมาณ18 17 18 ปีนี่ล่ะ
โอ้หมอมาเก่งถึง
เก่ง
หมอฝึกหัดทั้งนั้นเนาะ
บานี้เลย สองคนหนึ่งอยู่ทางหัว สองคนหนึ่งข้างซ้ายสองคนหนึ่งอยู่ข้างขวา ผู้หนึ่งสองคนหนึ่งอยู่ตีนเพิ่นถามกันดอก ตอนที่สลบตอนที่นอน บ่ฮู้จักว่าเพิ่นว่างตอนใดบ่ทราบ ผู้อยู่หัวถามก่อนตา หมอลืมชื่อแล้วตาชื่อว่าจังไดหมอถาม ชื่อสำเนียงครับ บ้านผู้อยู่หัวเศร้าถามบ้านผู้อยู่ตีนบ้านถามนามคุณว่าจะได้ตา ถามอีก นามคุณชื่อว่าโมทั้งสีครับ ผู้ทั้งหัวถามอีกอยู่บ้านได้ตา อยู่บ้านมุ่งม่วนครับ ตำบลบ้านธาตุอำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรบ่ทันได้บอกคักนั่นผู้นี้ถามอยู่เด้นี่ แกก็บอกว่าบอกมันหลับก่อน
โอ้หลับก่อน
หลับก่อน
โอ้จักเขาใส่ยาได้หึงเนาะ
จักใส่ยามเบิ่งบ่จักไม่เป็นกินแบบใดก็บ่จักจะเป็นจังไดสัง้เกตคักคือหยังเอากูตั้งตัวเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดบ่
โอ
บ่ฮู้เมื่อเลย คือหลับเลย
อ่ะวันนี้หลังผ่าตัดฟักฟื้นขึ้นมาได้คำนวณเลขต่อเลยบ่ตา
บ้านนี้ก็เลยพักฟื้นก็มาแล้วมันก็เลยเอามาหม่องพักฟื้นแม่นบ่ล่ะ พักฟื้น ดวงเยี่ยมดวงอยู่ดอกจังเป็นอย่างหนึงก็ได้ ทั้งๆที่ลูกบ่ได้อยู่นำเด้ตอนนั้น ลูกมาอยู่บ้านพี่เพราะว่าหมอบ่ให้เขาใกล้ ตอนผ่า บ่ให้รักษาพร้อมบ่ให้เฝ้าพร้อม มีแต่หมออย่างเดียวเฮ็ด มาพอดีมาฮอดทางนอกมาหมอพักฟื้นก็แนวทุบใส่ดังก็แม่นบ่ล่ะ มือก็สองแขนสองสายขาก็สองสายหัวล่ะ วันก็เลย เมื่อบ่หูเมื่อนอนหลับฝันแน่บ่ฝันแน่เนี่ยนะ คือสิหลับกับบ่หลับนี่เสีย ได้ยินเสียงลูกเอิ้น ลูกสาวพุ่นพาไปเฮ็ดนี่ อีพ่ออีพ่ออยู่ไกลๆพุ่นน่ะ ฮ้องใส่
ได้ยินเสียงวำๆมาเลย
ได้ยินเสียงอ้อมๆมา
เออ
เอ้าคือเสียงลูกกูแท้สิ
เออ
เอิ้นไปน้อว่าเนาะฟังดิ
เออ
นอนฟังอยู่
เออ
ตีสองอีพ่ออยู่ใกล้ๆบ้านนี่
เออ
ตีสามอีพ่อเจ้าบ่เมื่อข่อยบอกเขาจะเมื่อแล้วดิว่าซั่น
เออ
บ่มาก็
ฟื้นขึ้นมาเลยบ่
โอ้ยแค่รู้ใจข่อย มันคนยอมรับเลย
เออ
ตายแล้วกู
เออ
ไม่ใช่ดี
เออ โอ้
โอ้ยแค่นั้นหัวใจเขาตึกเลย
เออ ได้ยินเสียงลูกเนี่ยติ
เออ
โอ้ ลูกเอิ้นขึ้นมาเนาะ โอ้ บ่ตาย
เดี๋ยวแหละให้พ่อไปพ่อเมื่อนำอยู่พ่ออยู่ผมก่อน
เออ
ยังทันอีหลีตัวเยี่ยม โอ้ พระอินทร์พระพรหมก็เว้าได้แต่พอตัวเนี่ย
ให้พ่อนุ่งส่งก่อนนะติ
เออ พ่อนุ่งส่งก่อนนะท่าน
เออ
ค่อยได้ฟื้นขึ้นมา
โอ้ ฟื้นบาดนี่
ค่อยฟื้นขึ้นมา ค่อยดึงตึ๊บขึ้นมาบ่ล่ะ หมอนคมไว้ เอาเป็นหยังตาฝันบ่ ครับ ผมฝันเห็นลูกผม
ก็สะเดิดขึ้นมาเลยเนาะ
เออ ขึ้นมา
โอ้ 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 โอ้
อันนั้นว่า ตาบ่ตายดอก
เออ
เท่าไหร่โอ้ย ผมตายบ่คุณหมอ
เออ
บ่ตาย
เออ
มันฟื้นแล้ว บ่ตาย บ่เป็นหยัง รับรองได้บ่ตายเลยตา
เออ เอาซ้ำนี่ไว้ซะก่อนเนาะ เออ พอเป็นอุทาหรณ์ ผู้ใดเป็นโรคขาบวมแม่นบ่ตา เมื่อยแม่นบ่
เมื่อย
ตีนบวม แข้งบวม ขาบวม เมื่อย
ทุกแนว
เป็นโรคหัวใจนะพี่น้อง
โรคหัวใจครับ
ลิ้นหัวใจรั่วไม่มีแรงอัดเนาะ
บ่มีแรงอัด
เลือดไปเลี้ยงร่างกายบ่ได้เห็นบ่
ครับ
เลือดขึ้นหัวใจบ่ได้เนาะ
นี่แหละ สองคนพ่อลูก อีพ่อ
เออ
คันจะตายอยู่เพราะไผ เนี่ยแม่นบ่ล่ะ
เออ
ลูกเว้านะ
เออ
บ่ก็คืนหัวใจเขาจังใด หัวใจหัวตบตบขึ้นมาโลด
เออ เอาตัดมาทางเลขเฮาก่อนบาดนี้ งวดที่แล้วถืกคือเก่าบ่
ถืกครับ
<laughs> เอา หลังจากฟื้นแล้วถูกเหมือนเดิมนะฮะ ถูกตัวไหน มาตามชมนะฮะ
ว่างหันมันเด่น 5 รอง 6 ครับ
เด่น 5 รอง 6 กันบ่ว่าหัน
เด่น 5 รอง 6
เออ นี่ตัวนี้นะฮะ งวดวันที่ 16
เออ
ธันวาคม 2567 เด่น 5 รอง 6
เออ
หลักหน่วย 3 4 5 แม่นบ่
เออ 3 4 5
หลักร้อย 8 ให้เลขล่างพร้อมนี่ตานี่
เออ
ล่างคือ 2 กับ 4 เลขล่างนี่บ่มีพลาดแม่นบ่
ผมวาง
เลขวิ่งเนี่ย ออก 21 เนาะ
21
เออ ไม่มีพลาดนะฮะ 2 กับ 4 นี่เป็นเลขดังไว้แล้วนะ ตาเนียงนี่ได้มา ได้หลักของมันมานะ ส่วนมากเข้าก็หลัก 10 ไปเลยนะ เรามาดู งวดที่แล้วนะ 53 54 55 ประกบกันแล้วนะเนี่ย 56 กับ 3 4 5 63 64 65 ตาเนียงว่า 53 นี่เป็นตัวเด่น แม่นบ่
เป็นตัวเด่น
จับ 853 เด่น ฟัดไป 200 <laughs> พี่น้องเอ้ย 63 นี่ตัวรองบ่
ตัวรอง
เออ 863 แต่ว่าก็ได้พอกินขนมอยู่บ่
ได้อยู่ครับ
เออ แต่ว่ามันมีเลขแค่หกตัวบนก็ได้อยู่ว่างั้น สำหรับเลขล่างพ่อเนียงนะ 2 กับ 4 นะ ก็เข้าที่ 21 นะครับผม เลขเป็นเลขดังงวดที่แล้วนะ 1214 ของพ่อเนียงก็จับ 2141 นะ อันนี้ถูกมาหลายงวดแล้วนะครับผม สำหรับงวดนี้ มาแล้ว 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 09786321 นี่จะออกงวดวันปีใหม่ของเรานี่แหละ 2 มกรา 68 นะ ติด 2 3 4 5 6 นะ จับยาวนะ ห้าตัวถึงหก คัดออกมา 2 3 4 102 เม็ดเดียวนะ อ่ะ จะมาตัวไหนนะ บน เขียนบนไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะ บน 46 47 48 49 ให้แปดชุด เดี๋ยวใกล้ๆวันจะมาเน้นให้ชุดเดียวนะ 42 43 44 แล้วก็ 45 อ่ะ ในเลขจำนวนหลายๆตัวพ่อเนียงวางไปที่ เอาสีแดงดีกว่านะ 46 42 49 45 8 นี่พ่อเนียงว่าดับนะ ดับบนนะ แต่ก็เขียนมาไว้ให้อยู่นะ 8 ดับบน 4 44 นะ ไม่ใช่ 45 ประทานโทษนะ จับ 46 42 49 แล้วก็ 44 หมดทุกตัวนี่เอาหลักร้อยใส่เข้าไปเลยคือ 2 เม็ดเดียวนะ นี่หลักร้อย 2 เม็ดเดียววางร้อยที่ 2 นะ จับสามตัวที่ 246 บ้า เลข 246 ดังว่าตาเนียง อั้นแล้วเด้ตัวนี้
ผู้ใด
ฮะ
ผู้ใด
อั้นแล้ว
246 น่ะ
เออ เดี๋ยวเนี่ยอั้นแล้ว 246 เนี่ย
เอาไว้เลยนี่
244 ใครจัด 246 มาได้ก็ 244 นะ แล้วก็ 249 249 ส่วนมาก 46 กับ 49 นี่เขาจัดกันหนักนะ ถ้ากลับสักหน่อยก็ 264 นะ สำหรับเลขล่างนะ6 กับ 2มาตัว เอาตัวใดละตา6 กับ 2มาตัวนี่
จักเหลียว มักสองมาแล้ว
69 65 68 64 46 28 29 24 26ชุดล่างนะ เอาไปสัก8ชุดนะ เอาไม่เข้าจอ ชุดบน ชุดบนนะ46 49 42 44จะมาตัวไหนนะ เดี๋ยวคลิปหน้าใกล้ๆวันหวยออกนะ จะขอพ่อเนียงอีกสักคลิปหนึ่งนะ เอาเม็ดเดียวนะ เอาไปจัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะ246 244 249แล้วก็264จะมาได้หรือไม่นะ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับผม ขอบคุณคุณพ่อทำเนียงนะ ที่มาให้ข้อมูลทางตัวเลขนะ ขอบพระคุณ FC แฟนช่องที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผม ก็ใกล้วันหวยออกเดี๋ยวเราจะขอพ่อสำเนียงอีกหนึ่งคลิปนะ ชี้เป้านะ เพราะว่าเลขล่างนี่มาจากงวดเหรอพ่อ บ่ผิดจากเทื่อ
โอ้หลายงวดแล้ว
เลขวิ่งเนี่ย
เลขวิ่ง
แต่ว่าจับพ่อจับคู่มาถึก ก็เลยจะตัดสินใจ วิ่งเอาเลย
วิ่งเอาเลย
ล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
ก็เขาให้ ตอนนี้วิ่ง6 กับ 2
6 กับ 2
อย่างละ
แล้วแต่ที่เฮ็ดตัวละ100ก็ได้
<laughs> ตัวร้อยก็ได้ แต่พ่อเนียงจัดไว้แล้วเป็นพันแล้วนะเลขล่าง งวดที่แล้วก็วิ่ง2 กับ 4นะ กิน2ไปเลยนะ ออก 21 <laughs> หมดเวลาครับผมอำลาพาจากขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว